นี่มัน บาร์
อยู่ในทุ่งนาเธอ
บรรยากาศยาม หัวค่ำนะคะ เรามาทานข้าวกันตรงนี้นะคะเนี่ย อยู่ตรงแก่งอะน้ำตกเลยร้อยรู แก่งร้อยรูก็จะมีแบบร้านอาหาร เปิดเป็นแบบที่พักโฮมสเตย์นะจ๊ะ
เธอจะอยู่ในแร่ข้าวโพดนะเธอ
โอเค
เอามา
อิ่มกันยังคะ
ก็ได้
เอาอีกไหมพอแล้ว
เอาให้เต็มเลยค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะเดินทางต่อกลับที่พัก
ไม่ใช่
นะจ๊ะ
เธอต้องอย่างนี้
ไปค่ะ คนขับสู้ไหมคะเนี่ย
สู้
สู้
ไม่สู้เปลี่ยนไหมไม่ถ้าไม่สู้จะ
ที่พักแล้วจ้า แม่อัดวิดีโอ ไหนที่พักเป็นไงวันนี้ มีเตียงแบบนี้นะคะ
ถามหน่อยทำไมเตียงเสริมถึงไม่มีหมอนไม่มีผ้าห่มเหมือนเตียงเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
อันนี้เตียงเสริมนะ
เออ นี่แล้วห้องน้ำดูห้องน้ำ
จะอาบน้ำ
มองเห็นห้องน้ำนะจ๊ะ
แต่หนูมีวิธีเราไม่ให้คนเห็น
เหรอ นี่นี่นี่ห้องน้ำห้องน้ำมองเห็นทะลุกันได้ด้วยนะจ๊ะ <laughs> นี่นี่ เจ๊ปิดนี่นี่ห้องนอนเรานะคะ วันนี้ เป็นอย่างนี้จ้า เราอยู่ชั้น4นะคะ แล้วก็ต้องเดินเข้ามาเองค่ะ วันนี้ไม่มีลิฟต์ ก็กำลังออกกำลังกายเลยทีเดียว อ้าวนอนค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย บุยบุย
นี่คือที่ทำอะไร
ไปนั่งเล่น
นั่งสมาธิ
เออ ใช่
อย่างนี้เหรอ
ใช่ ตอนนี้นะคะ เช้าวัน
โอ้เหมือนจะโดนหนักกว่า
เที่ยวสุดท้ายของเรานะคะ มาแวะร้านโจ๊กหน้าโรงแรม นี่น้องนบเป็นไง อาการดีขึ้นไหม ดีขึ้น ยังมีน้ำมูกอยู่ใช่ไหม อันนี้แหละ นี่เมนูน้องโจ๊กน้องนบนะโจ๊ก วันนี้กินโจ๊ก แม่กินเกาเหลาแล้วเจลินอ่ะ
มันก็หายเจ็บแป๊บนึง10 นาที
โจ๊กไข่ค่ะ
ถึงถลอก
นี่
แม่
นะ
แต่ว่า
มีเค็มๆไหม ได้ เดี๋ยวใส่ให้ ทานอาหารเช้ากันค่ะเนี่ยล้มได้แผล ตอนนี้นะคะมาถึงน้ำตกป่าละอูแล้วจ้า โน่น จะแก๊งลงไปก่อนแล้วค่ะ กลัวไม่ได้ไป มา เร็ว นำทาง
นี่ไงเดินตรงไปดิ
ไหนไปยังไงอ่ะ เนี่ยเดินลงมาเนี่ยเหรอ แล้วก็เข้าไปข้างในนี่ใช่ไหม นี่เด็กๆกำลังจะมา ดูผีเสื้อกันค่ะ จะเจอไหมวันนี้เราจะมา ค้นหาผีเสื้อกัน
จะ
เสือดาว
พร้อมไหมคะเด็ก
เสือปลาใช่ไหมคะ
เด็กๆพร้อมไหมดูดิมีนกอะไรมั่งมีนกอะไรมั่ง
ๆเด็กๆพร้อมไหม
ค่ะ เสือตาลงบวกครับ
เด็กๆพร้อมมาก
ไหนจำรูปดอกไม้ไว้นะ
จำไว้ก่อนดิเผื่อเจออะไร
จำรูปดอกไม้ไว้นะ
เผื่อเจอดอกไม้
นี่จำรูปดอกไม้จำรูปผีเสื้อจำรูปนีกนะ
ม
เผื่อเจอข้างในจะได้รู้ว่าเฮ้ยอันนี้มันคือตัวนี้หนูเห็นแล้วแต่ตัวนี้หายเจอ
เห็นน้องทันเอาอะไรมาหรอก
เดี๋ยว
อาหารปลาปลา
ก็ยาก สองตัวนี้อาจจะเจอ
มีปลาด้วยเหรอ
ตัวนี้
ปลาแบบ
เจอได้
สองตัวนี้อยากได้
น้องทานเดี๋ยวมันพี่จ๋าลงจ้ะ
เป็นไงคะนักเดินทางของเรา เตรียมพร้อม นี่ น้ำตกป่าละอู
น้องทานช้าๆก่อนช้าๆก่อน
ไหนใครไม่ลงน้ำบ้างชูมือขึ้น
ใครไม่ลงน้ำชูมือขึ้นนี่ไงสีดำนั่นไงสีดำ
โอ้ยโอ้ยนี่ผีเสื้อผีเสื้อมีผีเสื้อ
น้ำชันไม่ลงน้ำ
นะ นี่บรรยากาศดีจังเลย
หาปลาก่อนเราถึงอาหารปลา
นี่เราจะนำทางไปนะคะ ไปไหนเที่ยวน้ำตกไปเลย ใช่ไหมครับ
ให้อาหารปลาด้วย
ให้อาหารปลาด้วยไหนนกกวักมือเรียกหน่อยเร็ว มาเลย
ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตเลย
เราไม่ล้ม
นี่ อันนี้เป็นทางแบบขึ้นสูงชันนะคะ ก็จะมี เชือกนี่เด็กๆก็ปีนกันขึ้นไป
ใช่ เออ
ไปเลยค่ะ ชูมือหน่อยเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ดูตรงนี้นะคะ
เดี๋ยวหยุดเด็กหยุดก่อน
เราเจอน้ำตกแล้วอะแต่ว่านี่ปลาเป็นฝูงเลย กำลังหาทางไปอยู่เดี๋ยวเด็กๆรอ เด็กๆรอใจเย็นๆ เดี๋ยวรอ
ทีละคน
ทีละคนใจเย็นๆเพราะมันสูง เดี๋ยวทีละคนต่อแถวได้ทุกคนลูก
แต่ว่าหนูอยากได้คนที่
เอาสายยัน
อาหารปลาใช่ไหมครับ ไหนไหนลองให้อาหารดูซิปลามันจะกินไหม มันจะกินไหม โอ้ ไหนไหน ปลากินไหม
โอ้ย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 อาหารเฮ้ย เจอถุงให้ลูก
ไหนไหนดูฝั่งนู้นล่ะ ฝั่งนู้นเป็นไง
มาขอนิดนึง มาขอ5 เม็ดได้ไหม
ไหนฝั่งนู้นเป็นไง โอ้จะได้ให้หมดถุงเลยเหรอ
พอ นู่นอ้าวได้ยินให้ทั้งถุงเลยว่ะ
ว่องไว
นู่นตรงโน้นเขารออยู่หนุนปลาตรงโน้น
นู่นไปไกลๆโยนไปไกลๆ โอ้น่าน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 โอ้โห แล้วปล่อยไปไกลๆเลย โอ้ นี่ สนุกใหญ่เลย
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่น้องนบน้องนบให้อาหารปลาใหญ่เลย
เดี๋ยว
ลงไปก่อนเลยว่ามันกัดไหมปลา
ไหน
ไม่กัดหรอก
โอ้โหอันนี้หน่วยกล้าลงใช่ไหมจะลงไปดูว่าปลามันจะกัดหรือเปล่านะคะ
อยากลงอ่ะ
ไม่เอา
ปลา
เอาละเอาละ ลงไปแล้วหนึ่ง
โอ้ขาชูชีพน้องทัน
ไหน
ดิ
อันนี้หมูจะลงน้ำ ไป surf surf เฮ้ย เดี๋ยวเหยียบปลาตายหมด เฮ้ย
เอาไว้ เขาจะลงบ่อนี้ ออกไป
อ๋อ
เออว่ะพอลงปุ๊บแม่งว่ายไป
เออก็ถ้าลงไปมันก็ไป
อ๋อเหรอ ศึกแย่งชิงที่อยู่กับปลานะคะ นี่ โอ้โห
เอ๊ะเดี๋ยวเราไปช่วยตรงนั้นไหม
นี่น้ำตกหรือว่างานวัดเนี่ยนะคะ
โอ้ย
กำลังสนุกสนานกันใหญ่เลย
ลงไปจริงหนู
แม่อายอนเอง
ข้ามถึงแบบก็ลงอุ้ยปลามันขึ้น
โอ้โห โดนปลากินของน้องนบเต็มเลย กินปลาอาหาร
ตัวก็มีแต่ว่าก็ทำโปย
น้องนบเต็มเลย โปยโปยอ่ะเอาแต่โปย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 มันกินไหมมันก็กินมาดูดิ นั่นน่ะดูมันดิ ว้าว ใครรู้จักเนี่ยปลาเขาเรียกปลาอะไรปลาช่อนเหรอ
ปลาพวง
ปลาพวง
ปลาพวงเขาบอกอ๋อปลาพวง
ได้ยินรูเนี้ยลงได้ โอ้ยอดใกล้ไปหมดแล้ว
เห็นปลามันจะขึ้น
รูนี้ลงได้
เออ
เขาว่าเห็นนกไอ้ดิ
นั่นน่ะสิ
บอกไปเล่นน้ำไง
น้องทันบอกว่าน้องทันจะชน
โอ้น่ะไปใหญ่เลย ดีมากเลยนะเนี่ยอยู่หน้าน้ำตกเลยสวยจังเลยอ่ะ
น้ำหนาวมาก
สวยอ่ะแล้วน้ำตกสวยอ่ะดูดิ
น้องทันพยายามเหยียบตรงก้อนหินนะเพราะว่ามันลึกอยู่
ครับ นี่หน่วยกล้าลงนี่ลงไปปุ๊บปลาหายนะจ๊ะ
ลงไปไล่ปลาให้
เหรอ
กระโดดลงไปเลยน้องทันกระโดดไปปลาก็หายแล้วไปเลย
เย็นเย
ดู
เจลินไปเลย
มันลึกอยู่นะ
ไม่ลึกนู่น
เนี่ยแค่นี้
แค่เอวฝู
แค่เอวแค่เอว
อ่ะ
ได้โย
ไปลงไปเลยจบ
นี่เจลิน
เลยนะ
เจลินลงแล้วจ้า ลงแล้วจ้าลง
ปลากระตูดเลย
กัดไหม
ปลากระตูดป่ะปลากระตูดป่ะ
ปลากัดไหม
ไม่กัดเลยสักนิดเดียว
กระโดดไปโดดมา
เทให้หมดไปเลยนะ
อ่ะเทให้หมดไปเลยอ่ะแล้ว
เออ
ก็เป็นหมอ
ยื่นถุงพลาสติกมา อ่ะแล้วทานถุงพลาสติกมานี่
เห็นมดเหรอไม่ต้องกลัวลงน้ำแล้วมดไม่มา
มา
ขึ้นไม่ได้
แต่ตรงนั้นถึงไหนถึงคอใช่ปะ
ตรงนี้ไม่ถึงมาไม่ได้แล้ว
มันไกลข้างบนเขาบอก6 ไอ้3 เมตรกว่า
ต้องเป็นชูชีพ
หานี่ลงแล้วอ้าว10 นาทีสุดท้ายนะจ๊ะ หา นี่เสื้อเขียวลงแล้วจ้ายอมลง
เมื่อตะกี้นะลินบอกขอ20ใช่ไหมน้องตั้งหลักลงไป10 นาทีแล้วเนี่ยลงไปก็เหลืออีก 10
เอ อ โอเค
น้องพันบอกว่าไม่โยนหินไง
นี่ นกพะลงคนสุดท้ายเลยจ้ากลัวปลากลัวปลากินโอ้โห
เดี๋ยว
หนูก็ไปอยู่
รถ
อานบ
มันก็จะไปทับปลา
เออ
ไม่ทับหรอก
อะกลัวไหม
กลัวไหม
กลัวไหม
ไม่กลัวแล้วนะ
กลัวกลัว
ไม่ต้องกลัวกลัวทำไมล่ะ
กลัวอย่างเงี้ย
ยืนก็ถึงกลัวทำไม
สองสาวไม่อยากขึ้นนะคะส่วนผู้ชายนี่เพิ่งลงจ้ะ
มาแล้วกัดตูแล้วกัดตูแล้ว
เอาเอากัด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 
ผู้ชายคิดจะขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลิงเขียวเว้ยลิงเขียว
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ย
โน่นโน่น
ผู้ชายหรือผู้หญิง
เออสาวน้อยสาวน้อยดอนแคร์
ทำไมเนี่ยจับมาจับมาจับมา เอาเนี่ยจับมาจับมา
ไปก่อนได้ไหมปล่อย
มาอีกแล้ว
ไม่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 
เอาไป เอาลง ต้องบังคับลงเอา ลง
โน่น ไม่กล้านะจ๊ะ
ดูดิ ดูดิจะกล้าขึ้นไปไหม
จับปล่อยเกาะกลางน้ำเลยฮะ โดนโกเอาไปปล่อยกลาง
มา
เจเลนเนี่ยเจเลนเจเลนหนีไม่อยากกลับบ้านรีบหนีไปไกลๆ อันนี้ก็นั่งสำรวจปลาอยู่ ดูดิดูดิ
ไปขึ้น
ดูดูปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ จะกลับแล้วมาแล้วเพิ่มมาเร็ว สู้ๆรับรองปลาไม่กัดเดี๋ยวกัดเดี๋ยวแม่เอาปลาไปกิน มา
ไม่เห็นต้องกลัวเลย
มาค่อยๆเดินมาเกาะมาลูก
อ่ะ
ที่มันลื่น
เออค่อยๆไว้ก็อย่างเงี้ยแหละ
ก็มันลื่นอยู่แล้ว
เวลาทำใจนานจังเลย
อ่ะ
1 ชั่วโมงผ่านไป เอามาจะถึงแล้วเก่ง
อ้าวก็เดินมาส
เออ เหยียบิปุ๊กปลามันจะวิ่งหนีเลย
เออนั่นแหละเห็นไหม
ใส่มาถึงกูเร็วรออยู่
เอาเร็วจะอุ้มขึ้นแล้ว
เก่งมากเลยโห ดำผุดดำว่าย ขออีกสักนิดนึงนี่ให้เวลาอีก1 นาทีนะคะในการเล่น
เร็ว
นี่อยากเล่นแบบไม่มีปลานะจ๊ะนี่ตรงนี้ก็จะมีแบบ นิดนึงอันนี้ชั้นหนึ่งมั้งคะ อันนี้พอไม่มีปลารีบลงเลยจ้าเสื้อเขียวเสื้อเขียว ระวังรองเท้ามันลอยไปอะลูกโอเคปะ
รองเท้าหนูไปอ่ะ
เออ ไปยังเอาไว้บนหินแห้งๆเนี่ย หนูอยากเล่น นี่เดินมาแป๊บเดียวก็หนึ่งดูน้องๆเขาปีนขึ้นไปหน่อยเห็นไหม เนี่ยข้างบนหนุนวู้ นี่
โอ้ยมันไปอ่ะ